ศัพท์เดิมเป็นปุริสาอาการในปุงลิงเราไม่ได้แปลเลยรู้ไหมเอาใหม่
ราชา
ราชาศัพท์เดิม
เป็นราชาเป็นทวิลิง ลงสีปฐมาวิภัตติฝ่ายเอกวจนะ ฝ่ายเอกวจนะแล้วก็อะไร
ทำไง
เอา
ฝ่ายเอกวจนะลงสี
ลง
ลงสี
เอาทำไงเอา
ลบสี
ใช่มันต้องสังเกตลบสีเสีย
สีเสีย
เดี๋ยวไหมตรงนี้เป็นราชาใช่ไหม
ลบสีเป็นอา
เป็นอาทีฆะอาเป็นอาสำเร็จรูป
เป็น
หมายสำเร็จรูป
เป็น
เป็น
รา
ราชา
แล้วไงต่อ
ราชาแปลว่า
อันว่าพระราชา
มันนี่มันต้องอย่างนี้มันต้องฟังเลยหลวงพี่ต้องให้ได้ด้วยนะ
อันว่าพระราชา
ไม่
ราชาโนนะเริ่มจะเข้าใจกันแล้วนะ
ราชาโน
ราชาโน
ศัพท์
เดิมเป็นราชาเป็นทวิลิง ลงโยปฐมาวิภัตติฝ่ายพหุวจนะ
ลงลงลงโย
แปลงโยแปลงโยเป็นโน
เป็นโน
ที
ทีคะ
ที คะทีคะอะเป็นอา ทีคะอะเป็นอาสำเร็จรูปเป็น
ราชาโน
ราชาโน ราชาโนแปลว่า
อันว่า
พระ
พระราชาทั้งหลาย
ต้องอย่างนั้นตามให้ทันด้วยนะดูไปคิดดูด้วยคิดตามด้วย
แปลงเป็นไหม
อ้าว
ฮัลโหล
ตัวนี้ราชานัง
รา
ราชานัง
เรียนหนังสืออยู่
ศัพท์เดิมเป็นราชาเป็นทวิลิง ลงอาทุติยาวิภัตติฝ่ายเอกวจนะ ลง
ลงลง
ไม่ใช่ลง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 
แปลงอังเป็นนางเลยไหม
ใช่
แปลงอังเป็นนาง
เป็นนาง
เป็นอัง
เป็น
นาง
ที
ทีคะ
ทีคะ
อาเป็นอา
ทีคะอะเป็นอา
สำ
สำเร็จรูปเป็นราชานัง ราชานังแปลว่า
ซึ่งพระราชาสู่พระราชา สิ้นพระราชา
ยังพระ
ยังพระราชา
ตลอ
ตลอดพระราชา กะพระราชา เฉพาะพระราชา
นั่นแหละ
มันต้องอย่างนั้น
เอาตรงนี้
ทางนี้ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้
อันนี้ออก
ว่าพระราซึ่งพระราชาทั้งหลายตลอดอันสิ้นพระราชาทั้งหลาย
เข้าใจแล้วนะเข้าใจด้วยนะ
ตลอดกะเพื่อพระราชา
ตามทำอยู่แล้วมั้งนะตรงนี้เป็นพหุต้องออกทั้งหลาย
ทั้งหลาย
อ้าว
ขวามือ
อ้าวดูรัญญา
รัญญาศัพท์เดิมเป็นราชาเป็นทวิลิงลงนา
นา
ตติยาวิภัตติฝ่ายพระ
เอกวจนะ ลงนา
ไม่ใช่
ต้องลงแล้ว
ไม่ต้องลงไม่ต้องลง
แปลงนาเป็นยา
แปลงนาเป็นรัญญา
แล้วเนี่ยมันแปลงเยอะแยะมากไป เอา
เอา
ราชะกับนาเป็นรัญญาเอารวมเลยง่าย
เอารวมเลยอ่ะ
ราชะไม่ต้องแปลงใช่ไหมเนี่ย
เอาราชะกับนาไปเลยใช่ไหม
ๆเออมันแปลงโอ้โหมันเยอะแยะมันแปลงยาก
ยาเป็นนา
ทำง่ายๆเขาต้องการให้รู้นะศัพท์เดิมเป็นราชะใช่ไหม
ใช่เอาราชะเป็นนา
เอาราชะหรือว่าบางคนจะชอบแปลงก็แปลงราชะกับนาเป็นรัญญา
เป็น
เอาง่าย
เอาราชะเป็นนา
ๆเขาก็ให้
เป็นนาแล้วก็
เอาราชะเป็นนา
แล้วก็
จะได้รู้
แล้วก็
สาม
สำเร็จรูปเป็นรัญญารัญญาแปลว่า
แปลว่าด้วยโดย
ด้วย
คำนี่ด้วย
ด้วยพระราชาโดยพระราชา
ด้วยโดยอัน
ตาม
อัน
พระราชาตามพระราชา
เออ
ด้วยโดยอันตาม
ตัวนี้
ราชูหิศัพท์เดิมเป็นราชา
เป็นทวิลิง ลงหีตาติยาวิภัตฝ่าย
พระหุวจนะ
อันนี้เอาหิ
ลง
เอา
ไว้
เอาหิ
ลงนา
ไม่ใช่เอาหิ
ลงหิ
เอาหิ
โพงหิไว้
ลงหิไว้
โพงหิไว้
แล้วก็แปลงอะเป็นอุ
อีครับ
เออ
แปลง
อาเป็นอู
แปลง
อู
เป็นอูอ่ะเป็นอู
แปลงอาเป็นอู
เป็นอาเป็นอู
เออ
โอ้นี่ไม่ใช่ทีฆารัศใช่ไหม
แปลงอะ
แปลงอาตัวนี้แปลงอากับอูต้องแปลงอาเป็นอู
สำเร็จรู
รูปเป็นราชูหิ
เพราะหีมันลงอยู่แล้วถูกไหม
ราชูหิ
อันนี้
ลืมไง
ราชูภิ
รา
ราชูภิ
โล
ศัพท์เดิม
เป็นราชา
เป็นทวิลิง
ลง
ลงหิ
ตาติยา
วิภัตฝ่ายพระหุวจนะ
อะไรเอาแปลง
แปลงหีเป็นที่
อะไร
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
แปลงอาเป็นอู
เออโอ้ยเนี่ยขนมเลยใช่ไหม
ขนมเลย
แปลงหีเป็น
วันนี้มาพร้อม
แปลงอาเป็นอู
สำเร็จรูป
สำเร็จรูปเป็นราชูภิราชูภิแปลว่า
ด้วย
ด้วยพระราชาทั้งหลายโดยพระราชาทั้งหลายอันพระราชาทั้งหลาย
ตลอด
พระราชาทั้งหลาย
มีตลอดด้วย
ด้วยโดยอันตาม
ด้วยโดย
ด้วยโดยตาม
เดี๋ยวโดยตามเพราะมีจำให้แม่น
ด้วยทั้ง
ตามเพราะมีต้องจำให้แม่น
ด้วยโดยอันตามพระมีตัดใหญ่พัด
ด้วยทั้ง
เข้าใจ
อะไรอ่าน
เข้าใจเปิด
ตลอดจากไหน2 วัน
เราไม่ได้เราก็ต้อง
ด้วยโดยอันตาม
มาดูรังโย
รัญโย
ไม่ต่อ
ศัพท์เดิมเป็นราชาเป็นทวิลิง ลง
สะ
สตมี
ลงสา
ลงสาเหรอ
ลงสา
จตุถี
จตุถีวิภัต
ลง
ฝ่ายเอกวจนะ
ก็ดูจะไปกันได้
ไม่บอก
ลงสะ
ทำแบบนี้นี่ทำแบบนี้
เอา
เอาสับ
เอาสะ
เอาสะกับราชา
เป็นโย
เป็นรันโย
เอาสะ
เดี๋ยวท่านถ่ายตอน
เอาสองตัวมาเปลี่ยนเลย
สะ
เอาส่งวิดีโอไป
เอาใส่กับราชา เป็นรันโย ไม่ต้องอันนี้ไม่ได้แปลงไม่ได้
เอาง่ายๆเลย
เอาสะ
เอาสะ
กับลาเอากับชะ
ราชา
ราชา
เป็น
เป็นรันโย
สำเร็จ
สำเร็จรูปเป็น
รันยู
ใช่อัน
สำเร็จรูปเป็นรันโย
ไม่ใช่ยังไง
รันโยแปลว่า
ไม่บอก
ไม่บอก
อะไร
ไม่บอก
อะไรอะไรอะไร อย่าเพื่อต่อ
เออ
เพื่อต่อ
แกเพื่อต่อแด
ไม่บอกตามเขาอีกด้วย
อะไร
อ้าวแปลว่า
เพื่อต่อ
รันโยแปลว่าอะไร
แกรันโย
แกอะไร
แกพระราชา
แกอะไร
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 แก่พระราชา
อะไร
เพื่อพระราชาต่อพระราชา
แด่พระราชา
ราชิโน
ราชิโน
กับเดิมเป็นราชา
พระ
เป็นทวิลิง เอา
ไม่ใช่ลงก่อนเหรอลงก่อนลงสาจตุถีวิ
ลงสา
ลงจตุถีวิภัตแล้วก็ฝ่ายเอกวัจนะ
เอาสะ
เอาสาเป็น
เป็นโน
เป็นโน
เป็นราชิโน
ไม่ใช่
ไอตัวอีไม่แปลงไม่ทำ
แปลงอีก
ทำด้วยทำอีกด้วย
เอาสะเป็นโน
รัฐ
แปลงนี่
แปลงอะไรแปลงอะเป็นเลย
แปลงอะแปลงอะเป็นอี
ต้องแปลงมาตีไม่ได้ทีฆะรักษาไม่ได้สระ
ไอ้มาตรงนี้ทีฆะรักษาไม่ใช่ใช่ไหม
สระไม่เหมือนกัน
สระไม่เหมือนกัน
สระการนอนทีฆะรักษาไม่ได้
ไม่ได้
ตัวรูปไม่เหมือนกัน
แปลงอย่างเดียว
รูปเหมือนกัน
เป็นอี
แปลงอาเป็นอี
รูปเหมือนกันทีครับรูปเหมือนกัน
สำเร็จรูปเป็น
ราชิโน ราชิโนแปลว่า
ด้วยไม่ใช่
เมื่อกี้
เพื่อต่อแก่พระราชา เพื่อพระราชาต่อพระราชา
แดด้วย
รันยังเจอ
รันยังสามเดิมเป็น
ราชา
เป็นทวี
ลิง
ลง
นาง
จตุถีวิภัตฝ่ายพหุวจนะ ลง
ลงอะไรอีก เอาเลยตอนนี้เอาราชา
เอา
ราชากับนาง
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 เป็นยัง
เป็น
รันยัง
รันยังเลย
เอาเนี่ยง่ายๆเลยรันยัง
รันยังแปลว่า
แก
แก่พระราชาทั้งหลาย เพื่อพระราชาทั้งหลายอ่านดูสิต่อพระราชาทั้งหลาย
ราชูนัง
ราชู
ราชูนัง
สาบ
สาบเดิมเป็นราชา
เป็นทวีลิงลง
ลงนั่ง
จตุถีวิภัตฝ่ายพหุวจนะ
ลงนั่ง
โคง
ลงนางคงนางไว้
คงไว้เพราะมันยังอยู่เลย
แปลง
ทีฆะ
แปลง
แปลงแปลงแปลง
เป็น
แปลงแปลงอะเป็นอุ
อู
เป็นอูแปลงอะเป็นอู
สาม
สำเร็จรูปเป็นราชูนัง ราชูนังแปลว่า แก่พระราชาทั้งหลาย เพื่อราชาทั้งหลาย ต่อพระราชา
ทั้งหลาย
แด่พระราชาทั้งหลาย
สุดยอด
ต้องอ่าน
ใช้ได้แล้วใช้ได้ถ้านั่งดูตามหนังสือนี่แสดงว่าเข้าใจ
เออ
เอา
ใกล้ๆอาจารย์ด้วย
รันโยตัวนี้อยู่อีกทีนี้มันจะทำเป็นอีกว่า
รัญโยศัพท์เดิมเป็นราชาเป็นทวิลิง ลง
สะลงสะ
เราข้ามอันนี้นะเอานี้ก่อนดีกว่า
โอ้ข้ามไปข้ามด้วยสับขาหลอก
เอารัญญาก่อน
รัญญาศัพท์เดิมเป็นราชา เป็นทวีลิง ลงสมา
สมา
ปัญจมีวิภัต
ฝ่ายเอกวจนะ
เอาอะไร
เอาสมาเป็นอย่างเอา
ไม่ใช่
เอาสองตัว
เอาสมาเอาสมานั่นแหละเป็นรัญญาเลย
เอาสมาเป็นรัญญา
เอาแล้วราชา
ราชาไปไหนอ่ะ
เอาทั้งหมดอะไร
เอาราชา
กับสมา
สมา
เป็นรัญญา
รัญญา
เป็นรารัญญา
เอาทั้งหมดอ่ะ
เอาทั้งหมดเลย
เอาราชากับสมารวมกันเป็นรัญญา
ไม่เอาก็ได้นะ
แปลง
ไม่สลับซับซ้อนเขาต้องการรู้อ่ะมันลงถูกที่ว่ามันอยู่ถูกที่เขาเข้าใจว่าถ้าลง
เอาราชาลงมาเอาราชาลงมากับสมาเป็นรัญญา
เอาราชากับสมา
เป็นรัญญารัญญาแปลว่า
แต่จากตัวเหตุ
แต่อะไรแต่อะไร
แต่พระราชาจากพระราชากว่าพระราชา
พระราชา อ้าว
แบ่งสมองมาได้แล้วซ้ายกับขวาถ้าขวาฝั่งนี้ทั้งหลายถ้าฝั่งซ้ายอย่างเดียว
อย่างเดียวแบ่งคนละครึ่ง
แบ่งสมอง
อันนี้ก็เหมือนกันนะเอาสมิงกับราชา
สมิง
เอาสมิง
เป็น
กับราชา
ใช่ไหม
เป็นไหนรัญเยเลย
เป็นรัญเย
เอาราชากับสมิงเป็นรัญเย
เอาตัวนี้มันจะแปลกหน่อย
ราชินีราชินี
ราชินิ
ราชินี
สาบเดิมเป็นราชา
ทวิลิง
เป็นทวิลิง
ทวิลิง
ลงสมิง
สมิง
สัต
ตมีวิพัฒน์
สัตมีวิพัฒน์
ฝ่ายเอกวจนะ
อันนี้
สมิงแปลง
ไม่ใช่
ลงสมิง
ลงไม่ใช่ใช่ไหม
เอาราชะกับสมิง
สมิงเป็นน่ะ
เป็นราชินีใช่ป่ะ
เอาสมิงเป็นนี้ใช่ไหม
เอาสมิง
เป็นนี้
สมิงเป็นนี่อ่ะ
แปลงอะเป็นอีได้ไหม
แปลงอาเป็นอี
ได้ไหม
แปลงอาเป็นอี
ไม่เอา
อันนี้มันราชินี
ราชินีชิไม่ใช่ชีนะชิ
ราชินีราชินีเอา
แปลงสมิงเป็นนี้
เอาราชะ
แปลงสมิงเป็นนี้
แปลงสมิงเป็นนี้
เอาอีเป็น
แปลงอะ
แปลงอะ
เป็นอี
เป็นอีแปลงอะเป็นอี
แปลงนี้แล้วมาแปลงอี
นี่ไปแปลงทำไม
เอาสมิง
เอาสมิงไงเอาสมิงมาเป็นนี้เลย
ใช่ไหม
มาแปลง
แล้วตรงนี้เป็นราชะใช่ไหม
แปลง
มีอะตรงราชะใช่ไหมแปลงอะ
เป็นอีอะเป็นอี
ราชินี
สำเร็จรูป
เป็น
ราชินีราชินีแปลว่า
ใน
ในใกล้
ในราชา
อย่างนี้ในอะไร
ในพระราชาใกล้พระราชา
ที่พระราชา
ที่พระราชา
พระราชา
ครั้นเมื่อ
พระราชา
ครั้งเมื่อพระราชาในเพราะพระราชาเหลือพระราชาบนพระราชา
ต้องเอาให้หมด
นะ
แปลงสือเวลาแปลงสือไปเจอถ้าจำไม่หมด
นะพระราชา
มันนึกไม่ออก
นี่นะหนักนะ
ส่วนใหญ่คำว่าบนกับคำว่ากะ
จะหายไป
หนังสือก่อนๆไม่มีนะ
แยกสิ
เล่มเล็กมี
หนังสือของสมเด็จมหาสมณเจ้าพวกนี้ไม่มีนะพวกนั้นเหนือบนไม่มีนะ
แต่ก่อนศัพท์นี้พวกนี้มันไม่ใช้
แต่พอแปล
ทุกวันนี้มันใช้ศัพท์เยอะ
แปลแล้วมันเข้าใจเยอะมากขึ้นไงรุ่นหลังเอามาตัวนี้อีกตัว
ราชังราชา
ราชังราชา
ราชา
ราชา
ราชาสัตว์เดิมเป็นราชา
ราชา
เป็นทวี
เป็นทวี
ลงสี
ลง สี
อา
อาลปนะ
ป นะฝ่ายเอกวัจนะ
วจนะรา
ชา
เอาอะไร
ราชา
เนี่ยราชานี่เพลงเอาเพลงเหรอเพลง
ราชาศัพท์เดิม
ราชาศัพท์เดิมไงโอ้ยลงสีลบสีเสียนะ
ลบสี
แค่นั้นเอง
ราชาลบสี
อะไร
ตัวเดิมมันนะตัวเดิมมันล
ลบสีลบสีเสียสำเร็จรูปเป็น
ราชา
ราชา
แปล
แปลว่า
แน่
แน่
ดู
แน่
แน่พระราชา ดูก่อนพระราชา
ข้าแต่พระราชา
เออ
จะแยกสมองตรงเนี้ยแยกนี้ออกให้ได้ซ้ายกับขวา
ศัพท์อื่นก็คงเข้า
หมดแล้วครับ
หง
ผงผู้พระราชา
ของผู้ราชาหงของพระราชา
ผงผู้พระราชา
เทวดาของพระราชา
อันนี้แปลว่าอะไร
อนุชา
ราชาน้อย
พระราชาน้อย
เนี่ย
พระราชายิ่ง พระอุปราช
ราช
ประหลาด
พระราชาจักรพรรดิ
เทวราชาเทวดาผู้ราชา
ผู้ราชา นาคผู้พระราชา เนื้อผู้ราชา ครุฑผู้พระราชา หงส์ผู้พระราชา ทำไมต้องลง
หนัง
เป็นตัวผู้ไงเป็นราชาเป็นตัวผู้
ราชาเนี่ยเป็นตัวผู้หมดเลย
หนังสราชะ
อนุราชะเรารู้จักใช่ไหม
อนุอ๋อเป็นว่านเพราะว่าราชาน้อย
สมมุติว่าสมัยก่อน
อนุชาอย่างเงี้ย
อนุ
มีพระอนุชาน้องอ่ะ
น้อง
น้องอ่ะกษัตริย์ผู้น้อง
อนุชากษัตริย์น้อง
เหมือนสมัย พระรามเนี่ยเป็นพระลักษณ์
พระรามพระลักษณ์เนี่ย
พระลักษณ์นี่จะเป็น
พี่กับน้องพี่กับน้อง
พระอนุชา
พระอนุชา
พระน้องพระน้อง
พระน้องพระ
พระน้องเนี่ย
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้น
อภิราช
อภิราชา ราชายิ่ง
พระราชายิ่ง
อันนี้ยิ่งใหญ่กว่ามหานะ
ยิ่งใหญ่กว่ามหาอีก
ยิ่งใหญ่มาก
มหา
อภิมหา
ใหญ่กว่านะ อันนี้อุปราชอุปราชาใช่ไหม
อุปราชา
อุปราชาเนี่ยพวกเราเข้าใจไหมคืออะไร
พระอุปราช
พระอุปราชคือใคร
โหนหลวงนะ
คือเลขา
ยังไม่เป็นพระราชานะอุปราช
นั่นแหละ
ยังไม่เป็นพระราชา
ยังไม่เป็นพระราชาแต่ อุปะแปลว่าเข้าไปใกล้มั่น คือใกล้ความเป็นพระราชา คือจะเป็นแล้วจะเป็นพระราชา
จะเป็นมหาแล้ว
เป็นเลขา
อุปราชก็คือคนที่จะใกล้เป็นพระราชา นะ อาจจะ
ยังไม่เป็น
อาจจะ เป็นเขาเรียกเป็น คนที่จะสืบ ราชสกุล
ที่ปรึกษาพระราชา
นะใกล้แล้ว
อุปราชที่ปรึกษา
จักรวรรดิราชาอันนี้เรา รู้ไหม
จักรวรรดิ
มหาจักรพรรดิ
พระมหาจักรพรรดิ
จักรพรรดินี่ต้อง
ใหญ่ที่ใหญ่ กว่า
ใหญ่กว่าจังหวัด
ใหญ่ปกครองทั้งหมดเลยนะ
มหาจักรพรรดิ
อย่างน้อยสี่ทวีป
สี่ทวีปอ่ะ
ใหญ่
น้อยยังไม่สี่จังหวัด
ใหญ่กว่าพระราชาทั้งหมด พระจักรพรรดิเนี่ย
จักรพรรดิ
ตามความหมายอ่ะ จากนั้นจักรพรรดินี่ ปัจจุบันเนี่ยจักรพรรดิมีที่ไหนบ้าง
มีจีนไง
จีน
จีนมีด้วย
มีสิจักรพรรดิอ่ะ
จีนไม่มี
ญี่ปุ่น
จีนมีจักรพรรดิที่ไหนมีญี่ปุ่นแต่เนี้ย
ญี่ปุ่นมันเมืองเล็กนะ
หนังจีนมันเห็นไหมราชามหาจักรพรรดิอ่ะจักรพรรดิมัน
ยุคเก่า
ในหนังสมัย
ตายหมดแล้ว
ไม่มีแล้วเนี่ยจักรพรรดิคือครอง
จักรพรรดิราชไอ้ถังไง
ครองเมืองครองราชาอีกรอบ
ของราชาอีก
ใหญ่กว่าพระราชาทั่วไปเนี่ย ก็เขาคงแต่งตั้งเอง
อันนี้จริงจีนนั้นจะมีจีนเมืองใหญ่
แต่สมัยก่อนมีไงเดี๋ยวนี้ล่มสลายแล้ว
ล่มสลาย
กษัตริย์ในจีน
ราชวงศ์ถังไงช่วงนั้นนะ
ตัวนี้คืออะไร
เทวดาเทวดาของพระราชา
คือใครรู้ไหมเนี่ย
เทวดาของพระราชา
คือใคร
เทวดา
เทวดาก็คือเทวดาอยู่ในวัง
เห็นพระพรหม
เรารู้จักไหม
พระพรหม
นี่คือพระอินทร์
พระอินทร์
พระอินทร์
หรือท้าวสักกะเนี่ย
ท้าวสักกะมหาราช
เทวะ
ต้องออกคำว่าผู้นะผู้พระราชานะมาออกแบบนี้ไม่ได้นะเทวดาผู้พระราชาต้องออกสำเนียงนะข้อสอบจะออกเรื่อยนะ
เทวดาผู้พระราชาด้วยนะต้องออกอย่างนี้
เทวะ
นาคราชะ
นาคราช
นาคราชพระราชาผู้
ที่เขาบอกมีพวกนาคราชนาคผู้พระราชา
นาคผู้พระราชา
คือสูงสุดเป็นราชาของพญานาค มิคราชะ
เนื้อผู้พระราชา
รู้จักไหมเนื้อ
เนื้
เนื้อคู่เหรอ
อผู้อ่ะ <laughs> เนื้ออะไร
ไม่ใช่
เราเคยได้ยินมิคทาเยไหม
มิกทาเย
มิกทายอยู่ในบทไหนไหนมิกทาย
อ้าวสาวติยังวิหารติอุปปัตเนเอวังเมสุตังเอกังสมยังภควา
อาเอกาสัมยังภะคะวา
มิกทาย
ปาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยนะมิคะนี่คือเนื้อ
เนมิกทาเย เนื้อ
เนื้อเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งคล้ายๆกวางแต่มันเล็กกว่ากวาง
เนื้อทรายเนื้อทราย
เนื้อทราย
เนื้อทราย
เนี่ยมิคทาเยแปลว่าที่อาศัยที่อภัยซึ่งเนื้อ
เนื้อทราย
อิสิปตเน ที่อยู่
ในป่าในป่า
ของ ฤาษีอิสิคือฤาษี
อิสิ อิสิ
ที่อยู่ของฤาษีผู้ อภัยซึ่งเนื้อจะไม่มีค่าเนื้อค่าสัตว์นั้นในนั้น นะ
เนื้อทราย
มิกทายวันเนี่ย
มิกทายวัน
อันนี้คือเนื้อนี่นะถ้าพูดคำว่าเนื้อแล้วเราอย่างงนะ
กทายวัน
แม่เนื้อแบบจังพันนะอันนั้นใส่น้ำแกงดี <laughs> สดน้ำแกงเกลี้ยงเลย
น่าจะพันน้ำแกง
เที่ยงเลย
เนื้อทราย
อ้าว สุปันนราชะ
สุปันนาราชะครุฑ
สุปันนาราชา
ครุฑ
ของพระราช
ผู้พระราชา
ครุฑผู้พระ
า
พญาครุฑ
ราชา พญาครุฑก็ถือว่า พญาครุฑเนี่ย
ประจำพระราชา
พญาครุฑเนี่ย มันยิ่งใหญ่ไปอินทรีนะ
ใหญ่กว่าอินทรี
นกอินทรีอ่ะใช่ไหมพญาครุฑจะยิ่งใหญ่กว่าพญาครุฑเนี่ย พวกนาคนี่จะกลัว นาคกับครุฑเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นศัตรูกัน
พวกนาคนี่มันเป็นแค่เทวดาแต่ครุฑเป็นเทพ
นะ
มันต้องสูงกว่า พวกเทวดาเหล่านาคทั้งหลาย พญานาคทั้งหลาย
หังสราชาหังสะแปลว่าหงส์
หั งสาราชา หง
ตัวเนี้ย
ผู้ราชา
พญาหงส์ของพระ
ผู้ราชา
หงส์ผู้พระราชา
ราชา พญาหงส์
พญาหงส์เนี่ยเราก็รู้
ของพระราชา
เราก็ลองเอามาเขียน